สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสงฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้นะเป็นว่าเสียงยังไม่ค่อยดี แต่ผมก็พยายามไม่ให้ขัดนะครับ วันนี้พูดถึงในชัยภูมิฮวงจุ้ย เรียกว่า ในชัยภูมิฮวงจุ้ยนะเน้นเรื่องข้างหน้า เราเรียกว่าเหม่งตึ้งหรือเรียกว่าตึ้งเฉยๆ ถ้าเรียกฮวงจุ้ยว่าตึ้งเหม่งตึ้ง ข้างหน้านะ มันจะมีบ้านคนอื่น กับบ้านของเรานะ มันต้องห่าง ระยะเยอะหน่อย เรียกว่าเหม่งตึ้งกว้าง ทำให้ มันจะเป็นชัยภูมิที่ว่าหาเงินทองได้ง่าย ว่าตึ้ง แต่ถ้าเป็นชัยภูมิที่ ห่างกับบ้านคนอื่นแคบเกินไป แบบนี้นะเรียกว่าตึ้ง ตึ้งเล็กหรือตึ้งจ๋าเนี่ย หาเงิน ยากหน่อย เพราะฉะนั้นเราไปซื้อบ้านนะต้องซื้อแบบ เหม่งตึ้งที่กว้างหน่อย หลักนี้เรียกว่าตึ้งกว้างตึ้งจ๋าตามลายแข็งไว้